มันสูงลงมานะเวลาจัดงานใหญ่ๆเด็ก มันจะเสี่ยงกับเด็ก
สวยก็จะไปเดือด
ใช่ไหม สอนเองที่บ้านเคยทำไหม
ผู้นี้เอาหม้อต้มผมมาไว้ดำ
จำไว้เลยครับตอนแรก ตอนนั้นลิซ่านี้ไม่อาจารย์
ขายร้อยละ80ก็หัวใหญ่ หัวเล็กก็130เอาถามที่เด็กๆสีชมพูมาจากอะไรอ่ะลูก
มีหลายสีเลยเอาบอกค่ะดี
ทำเป็นแหละ ไม่อายคนละ
ร้อน
ป้าแล้วก็
นึกว่าไฟ
ทั้งหมดแหละ
ไปเติมน้ำตาล
ที่ได้หมด
ถามนายกแล้วอร่อยไหมคะเร็วถามเร็ว
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะถามเร็ว
เดี๋ยวหนูจะ
ไม่ใช่ธรรมดานี่
เรานี่เนื้อนุ่ม
เข้าแถวเข้าแถว
เด็กว่า
ขนมใบบัว ขนมใบบัวบ้านเราเรียกจุดอย่างนึงเรียกใบบัว